โอ้โหครับหัวน้ำใหญ่ครับผม ใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้โห
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้มาดูผึ้งรังที่ตีไปสามรอบแล้วนะครับผม กลับมาดูนะครับเดี๋ยวจะตีเป็นรอบที่สี่นะครับผม รอบที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูรังกันครับผม นี่ครับ ตีไปก่อนหน้าสามรอบแล้วนะครับ สังเกตดูรังนะครับจะเป็นรอยแหว่งนะครับผม ผมขึ้นสามรอบเลยนะครับต้นนี้รอบที่สี่นี่ก็น่าจะเป็นผมขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทีมงานนะครับกำลังทำครบนะครับผม กำลังเตรียมครบนะครับ นู่นครับลูกพี่พานสันตินั่งอยู่นู่นครับผม ตีมาแล้วรังหนึ่งนะครับ ลูกพี่เป็ดเป็นยังไงวะลูกพี่เป็ดวะ หาเพิ่งให้เอาอีกบ่เพิ่น มาละเอาละเข้าแล้วบ่
เฮ็ดคุกอยู่บ่ บ่เฮ็ดดีอยู่
ไปครับผม
คือว่าเฮ็ดคุกคือว่าเหลือ
รอบที่สี่ครับผม หลังนี้ ผมขึ้นรอบนี้รอบเป็นรอบที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะมีรอบที่ห้าไหมนะครับเดี๋ยวต้องดู ต้องดูรังก่อนนะครับ ว่าจะพอเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าผึ้งตีได้หลายรอบนี้ บางทีมันเอาไว้ไม่ได้นะครับ บางทีหัวน้ำลามคอนนะครับผม ไปครับผมเจอกันบนต้นครับ ครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับรังผึ้งครับผม ยังไปไม่ถึงนะครับ โอ้สำลักควัน นี่ครับ สังเกตนะครับนู่นครับรอยเก่านะครับผม ขยับต่ำลงมาเรื่อยเลยนะครับ ต้องขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะนี่ครับ โอ้โห ยังใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับผม นู่นครับรอย รอยที่ผม โอ้โหสำลักควัน โดนควันแล้วนะครับ โอ้ รังอย่างสวยครับ โอ้โหครับหัวน้ำใหญ่ครับผม ยังใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้โห นู่นครับ ดูสังเกตนะครับ เป็นรอยที่ผมตัดออกก่อนหน้านะครับผม เนี่ยครับขยับลงมาเรื่อยครับผม ที่แรกอยู่นู่นนะครับขยับลงมาเรื่อยนะครับผม โอเคครับขึ้นไปอีกครับผม ครับผมเมื่อกี้พอดีมีสายเข้านะครับผม เลยทำให้วิดีโอดับไปเลยนะครับ ไม่รู้ใครโทรมานะครับเมื่อกี้ โอ้โหไม่ได้รับนะครับไม่ได้ดูตอนตัดเลยนะครับผม อันนี้ครับ ส่วนนี้ผมเหลือไว้นะครับ มีรอบห้าแน่นอนครับผมนี่ครับ ก็หัวน้ำเยอะเลยนะครับเมื่อกี้ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะครับ ไปครับลงครับ ครับผมนี่ครับ ตัวอ่อนก็ลงมาบ้างนะครับแต่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับผม นี่ครับน้ำครับผม โอ้โหยังแจ๋วอยู่เลยนะครับ ประมาณสี่ขวดนะครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันอีกรังหนึ่งนะครับ รังนี้มันคงจะไม่ได้ถ่ายข้างบนนะครับเดี๋ยว จะเก็บภาพอยู่ด้านล่างนะครับไม่รู้ว่า ภาพจะออกมาดี สักแค่ไหนนะครับ ไม่มีน่าจะไม่มีรังนะครับแต่น้ำ ผมว่าน่าจะสุดยอดนะครับ นั่นเลยครับเป็นรังกระดาษนะครับ อืม น่าเสียดายนะครับ เป็นรังกระดาษนะครับ ไม่มีตัวอ่อนเลยนะครับเป็นแค่รังกระดาษนะครับผม ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อ๋อมันหายไปหลายรังนะครับแต่ แถวนี้หายเยอะมากนะครับผมเจอไว้สี่ห้ารังหายหมดเลยนะครับ ได้น้ำก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ ก็น่าจะได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับหย่อนลงมาแล้วนะครับผม ปล่อยปล่อย เนี่ยครับ เนี่ยครับได้แต่น้ำนะครับอืมได้เยอะอยู่นะครับ สี่ขวด น่าจะมีนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับสวัสดีครับ